กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินนะคะก็จะพามาสรุปนะคะ เมื่อกี้อัดคลิปผิดนะคะพี่น้อง เอาสายด่วนไปใส่เม็ดเดียวนะคะ เอาสายด่วนมาสรุปแต่ว่ามาเขียนเป็นเม็ดเดียวนะคะโพดโพบงโมบกแตงนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะแต่มาสรุปใหม่เนาะเฉพาะกิจนะคะ 98 นะคะ หลุดนะคะ 31 นะคะก็หลุดนะคะพิเศษของเรา 31 นะคะ หลุด 14 มานะคะ มาชุดเน้นให้นะคะ ปกติ 98 นะคะ หลุดนะคะ 48 เข้านะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ 36 มานะคะ ตัวแปลงร่างให้เข้าชุดเน้นให้นะคะ 26 หลุดนะคะ ตัวเก่านะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ สำหรับของวันนี้กันเนาะสำหรับวิชาสายด่วนนะคะ ก็มีบ้างเข้าบ้างนะคะ มีหลุดบ้างเนาะแต่ว่าเข้าเยอะกว่าหลุดนะพี่น้องถ้าใครสังเกตดูนะคะ ถ้ากลายเป็น FC ตัวยงของน้องสาวโซ่นะคะเนาะก็จะมา เยอะกว่าหลุดเนาะพี่น้องก็มีบ้างนะคะ หลุดบ้างเข้าบ้างนะคะสำหรับเด่นนะคะก็จะมี 30 นะคะ มี 30 42 53 นะคะ แล้วก็จะเป็น 58 นะคะ เนาะ เพราะว่าตัวเด่นเยอะมากเลยนะคะ พี่น้องจับไม่ถูกจริงๆนะคะ36 36อย่าลืมตามนะคะ39นะ ระวังด้วยนะคะ ว่าจะแถมให้อีกนะคะ ก็คงจะไม่แถมแล้วนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้าเนาะพี่น้องถ้าหลุดก็คือหลุดนะคะ เพราะว่าตัวเด่นเยอะนะ2 3ก็มีนะคะ2 3 4 3นะคะ5 3 5 8เนาะ จะแถมดีไหมเนาะ23นะในใจเหมือนบอกชอบ23นะพี่น้อง งั้นก็ขอแถมละกันอุตส่าห์ว่าจะไม่แถมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องตามนะตัวแถมนะตัวเด่นแอดมินก็เขียนไว้ให้แล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะนี้ก่อน ว่าจะไม่แถมก็ยังจะแถมเนาะพี่น้องพดโพบุงบงบักแตงบักส้มโอนะคะเงินหลายเนาะพี่น้องเอามาให้หมดเลยนะคะบักผลไม้นะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า